สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิกฤตที่หลายคนเรียกว่าเป็น Code Red ของ Honda ในประเทศไทยกันนะครับ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับยักษ์ใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเจ้าตลาด แล้วอนาคตของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไป คือถ้าพูดถึงแบรนด์ Honda เนี่ยนะครับ หลายสิบปีที่ผ่านมานี่คือสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือในบ้านเราเลย แต่ว่าช่วงหลังๆ นี่ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่ผิดพลาดไป แล้วก็ผิดพลาดอย่างรุนแรงซะด้วย เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่มันฟ้องทุกอย่างเลยครับ ยอดขายของ Honda ในประเทศไทยเนี่ยดิ่งลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเทียบกันปีต่อปี ณ เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า คือหายไปเยอะมากจริง ๆ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การวิเคราะห์กันเองในตลาดนะครับ แต่มันคือคำพูดที่ออกมาจากปากผู้บริหารระดับสูงสุดของ Honda เองเลย ซึ่งเป็นการยอมรับที่หาฟังได้ยากมาก และมันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าสถานการณ์นี้คือ Code Red ของจริง และในขณะที่ยอดขายของ Honda ร่วงลงอย่างหนักใช่ไหมครับ ลองหันไปดูคู่แข่งจากจีน โอ้โห ยอดขายเขาโตขึ้นกว่าเท่าตัวเลยนะฮะ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยจุดแปดเปอร์เซ็นต์เรียกว่าเป็นการเข้ามาเขียนกฎของตลาดรถยนต์ไทยใหม่ทั้งหมดเลย ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้มาจากสาเหตุเดียว แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าพายุที่สมบูรณ์แบบที่เกิดจาก สาม ปัจจัยหลักๆ โจมตีเข้ามาพร้อมกันพอดีเป๊ะ เอาละครับ เรามาลองแกะพายุลูกนี้กันทีละระลอกดีกว่า ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นที่ว่าแข็งแกร่ง ถึงกับต้องสั่นคลอนได้ขนาดนี้ คลื่นลูกแรกเลยก็คือ นโยบายของภาครัฐครับ เงินอุดหนุนรถ อี วี เนี่ย มันกลายเป็นเหมือนการปูพรมแดงให้กับแบรนด์คู่แข่งจากจีนไปโดยปริยายเลยทำให้เขาสามารถทำราคารถ อี วี ลงมาสู้กับรถยนต์สันดาปของ Honda ได้แบบสบายๆ ตามมาด้วยระลอกที่ สอง ครับ การบุกแบบเต็มสูบของผู้ผลิตรถ อี วี จากจีน ที่คราวนี้เขาไม่ได้มาแค่ขายนะครับ แต่มาตั้งฐานการผลิตในบ้านเราเลย แล้วก็อาศัยความได้เปรียบเรื่องเทคโนโลยีแบตเตอรี่ กับการผลิตจำนวนมหาศาล เพื่อกดต้นทุนให้ต่ำที่สุด และคลื่นลูกที่ สาม อันนี้มาจากภายในของ Honda เองเลยครับ ผู้บริหารระดับโลกของเขายอมรับตรงๆเลยว่าพวกเขาประเมินเกมผิดไป คืออนุรักษ์นิยมเกินไปหน่อย แล้วก็คาดไม่ถึงว่าการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้า มันจะมาเร็วและแรงขนาดนี้ พอเจอวิกฤตหนักขนาดนี้เข้าไป Honda ก็ต้องปรับทัพครั้งใหญ่เลยครับ มีการเปลี่ยนกลยุทธ์แบบพลิกฝ่ามือเลย ซึ่งมันก็เหมือนกับการประกาศแผนรบครั้งใหม่ของพวกเขา ในภาพรวมระดับโลกนะครับ Honda ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ลงไปเล่นในสงครามราคา อี วี ที่ดูแล้วยังไงก็เสียเปรียบ แต่จะหันกลับมาทุ่มเทกับสิ่งที่ตัวเองถนัดและทำได้ดีที่สุด นั่นก็คือเทคโนโลยีไฮบริด ทีนี้พอมาดูในประเทศไทยนะครับ เกมมันเปลี่ยนไปเลยครับ คือแทนที่จะสู้กันที่ราคาวันที่ซื้ออย่างเดียว Honda กำลังจะเปลี่ยนสนามรบ ไปสู้กันที่ต้นทุนการเป็นเจ้าของทั้งหมดในระยะยาวแทน เขาเดิมพันว่าคนไทยจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ กลยุทธ์ของ ซี อี โอ คนใหม่นี้ชัดเจนมากครับ เขาพุ่งเป้าไปที่คำว่าราคาขายต่อ ซึ่งคำนี้เนี่ยคนไทยเราเข้าใจดี และให้ความสำคัญมากๆ เพราะเรามองว่ารถยนต์คือสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งเลยใช่ไหมครับ แต่เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะในขณะที่ Honda กำลังจะถอยทัพกลับมาตั้งหลักในสนามไฮบริดที่ตัวเองคุ้นเคย กลับพบว่าคู่แข่งคนสำคัญ เขาตามมาถึงหน้าบ้านแล้ว แถมยังพกอาวุธใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิมมาด้วย อาวุธที่ว่านั่นก็คือเทคโนโลยี ดี เอ็ม ไอ Generation ที่ ห้า ของ บี วาย ดี ครับ มันเป็นระบบ Plug-in Hybrid ที่คิดมาคนละแบบเลย คือออกแบบมาให้เน้นการใช้ไฟฟ้าเป็นหลัก ส่วนเครื่องยนต์น่ะมีหน้าที่เป็นแค่เครื่องปั่นไฟซะส่วนใหญ่ และดูตัวเลขที่เขาเคลมนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแค่ สองจุดหก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เท่านั้นเอง เขาบอกว่านี่คือสถิติโลกใหม่เลยนะ แถมยังประหยัดได้ขนาดนี้แม้ตอนที่แบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วก็ตาม และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นคือตัวเลขนี่ครับ ระยะทางวิ่งรวมทั้งหมดได้สูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร แค่เติมน้ำมันเต็มถังกับชาร์จไฟเต็มครั้งเดียว นี่คือตัวเลขที่เปลี่ยนเกมได้เลยจริง ๆ พอเราเอามาเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆในตารางนี้ก็จะเห็นเลยครับว่าเทคโนโลยีของ บี วาย ดี เนี่ยดูเหมือนจะข่มระบบ อี เอช วี ของ Honda อยู่หลายขุมเลย ทั้งเรื่องความประหยัดน้ำมัน ระยะทางวิ่งที่ไกลกว่าเป็นเท่าตัว หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ทำผ่านออนไลน์ได้เลย ไม่ต้องเข้าศูนย์ ทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากเลยครับ ในเมื่อ Honda เลือกที่จะเดิมพันอนาคตทั้งหมดกับการเป็นราชาไฮบริด แต่กลับต้องมาเจอกับผู้ท้าชิงที่พกเทคโนโลยีที่ดูเหมือนจะเหนือกว่าทุกด้าน สงครามครั้งนี้ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะ